เข้าใหม่หนึ่งคันครับ Toyota Corolla Altis นะครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดงนะครับ หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบ นะครับ มือเดียวป้ายแดงไมล์แสนห้าเท่านั้นนะครับ เกียร์ออโต้ขั้นบันไดครับ แอร์ดิจิตอลครับ เครื่องเสียงเดิมจากโรงงานนะครับ ดูครับ คอนโซลนี่นะครับ ลอกออกได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจัดการหุ้มให้ใหม่เลยนะครับ เบาะคู่หน้าก็เดี๋ยวจัดการส่งไปหุ้มให้ใหม่นะครับ สภาพสวยๆเลยครับ เบาะหลังก็สวยๆเลยครับ เดี๋ยวสปาทำความสะอาดหรือซักพรมซักเบาะทุกอย่างนะครับพรมกระดุมรอบคันครับเดิมสนิทครับน็อตไม่มีขยับครับน็อตไม่มีขยับครับน็อตไม่มีขยับ สาม แอล สาม อาร์ อยู่ครบหมดครับครับน็อตไม่มีขยับครับ แอล สาม อาร์ อยู่ครบหมดครับเม็ดอาร์คเดิมทุกจุดน็อตไม่มีขยับครับน็อตไม่มีขยับฝากระโปรงไม่เคยแกะไม่เคยถอดตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมทุกจุดครับน็อตไม่มีขยับครับตาโตโยต้าอยู่ครบหน้าท้ายครับน็อตไม่มีขยับครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมทุกจุดครับถาดท้ายมีมาให้ครบพร้อมเรียบร้อยนะครับยางอะไหล่แม่แรงเครื่องมืออยู่ครบนะครับรถไม่เคยติดแก๊สไม่เคยชนครับนี่ครับยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นเลยครับตั้งแต่ป้ายแดงครับสปาทำความสะอาดเสร็จนะครับสวยแน่นอนนะครับได้ยางมิชลินใหม่สี่เส้นเลยนะครับ ยางเพิ่งลงพื้นมาเลยนะครับ หนึ่งจุดแปด อี ได้สีขาวยอดนิยมครับ สภาพสวยๆ พร้อมใช้งานครับ มีคิ้วโครเมียมมารอบคันนะครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจัดการติดฟิล์มให้ใหม่ทั้งคันนะครับ ภาษีปี หกเก้า นะครับ เดี๋ยวสปาทำความเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวมารีวิวให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับ